นั้นน่ะเป็นงานบุญ จะเล่าแบบจะเล่าไม่ละเอียดนะเพราะไม่อยากเล่าละเอียดแล้ว เดี๋ยว ใครอยากรู้ละเอียดก็ถามกันเองนะเพราะว่าไม่อยากเล่าละเอียดเพราะว่า มันเป็นอะไรที่หนังหีมากค่ะก็ คือวันนั้นเป็นงานบุญใช่ไหมทุกปีมันจะมีงานบุญประจำปีนะคะมันจะมีงานบุญประจำปีชื่อว่างานบุญวัดปากแสงนะคะและทีนี้วันนั้นเป็นวันสุดท้ายค่ะกระเทยก็แบบ นั่งรถไปด้วยกันค่ะนั่งรถไปกับผู้ชายคนนั้นนั่งรถไปกับคนที่เจด้าแอบชอบก็คือแบบเขาไม่ได้อยากนั่งด้วยเลยแต่แบบ แบบแต่แบบเขาก็แบบเขาก็ขับรถไปคนเดียวเนาะแล้วแบบเราก็มีมอไซค์ใช่ไหมเราก็มีมอไซค์แต่นางสารแหน่ให้เพื่อนขับค่ะเจด้าสารแหน่ให้เพื่อนเจด้าขับแล้วก็อุ๊ยอีดอกทำเป็นไม่มีรถไม่มีลงไม่มีรถอันนี้คือลิสมันเป็นมารยาของเจด้านะคะอุ๊ยไม่มีรถขอไปด้วยนะคะก็แบบอุ๊ยแบบหน้านี่เหมือนเคลือบปูนไว้ค่ะแบบเหมือนหน้าด้านมากอุ๊ยไปด้วยดีแล้วแบบนั่งนั่งแบบนั่งข้างหลังผู้ชายค่ะนั่งข้างหลังผู้ชายแล้วแบบอ๋อ เป็นอะไรที่ฟินมากแล้วแบบตอนที่จะแซงนะคะตอนรถจะแซงรถคันอื่นแล้วแบบ พอเราได้ไปสัมผัสเขานิดนึงนี่แบบ อะไรช่างเป็น อะไรที่หอมละมุน เรายิ่งแบบได้กลิ่นตัวเขาลมโชยมาแล้วแบบโอ้ย อะไรจะฟินเวอร์ขนาดนี้นะคะ ก็ กระเทยพอถึงงานนะคะผู้ชายก็เทค่ะผู้ชายแบบพอถึงงานปุ๊บผู้ชายก็ออกไป แยกตัวออกไปเลยค่ะแยกตัวออกไปไปหาแฟนนะคะไปหาแฟนแล้วแบบ แยกตัวออกไปแล้วที่กระเทยค่ะกระเทยก็แบบ เห็นอุ้ยเสื้อสวยสกรีนด้วยก็โทรไปหาผู้ชายเลยฮัลโหลแกจะเอาไหมเสื้อตัวนี้สีเขียวสีฟ้าสีขาวเอาสีอะไรวะแกอยากได้แบบไหนสกรีนว่ายังไง แล้วทีนี้ผู้ชายก็บอกว่าเอาสีนี้สีนี้พอสกรีนเสร็จก็แบบสกรีน รักโน่นรักนี่นะคะก็แบบสกรีนเสื้อเขานะเสื้อตัวเองก็ทำเสื้อเขาก็ทำโอเคป่ะเสื้อเขาก็ทำเสื้อเจด้าก็ทำนะคะแล้วทีนี้ เห็นนาฬิกาโทรไปถามค่ะฮัลโหลตัวเองเอ้ยไม่ใช่ตัวเองฮัลโหลแกเอานาฬิกาไหมสีดำก็เลยซื้อให้ผู้ชายมันเป็นอะไรที่แบบเฮี้ยหนังหีมากคือแบบเฮ้ยกูไปซื้อทำไมวะกูไปซื้อทำไม่รู้เหมือนตอนนั้นนะแบบอีดอกผีเข้าคำแบบหลงละเลอไปหมดในตอนนั้นอ่ะแบบหลงละเลอไปหมดแล้วแบบโอ้เอานาฬิกานาฬิกงนาฬิกาอะไรให้แบบพอเอาให้ใช่ไหม แล้ว แบบนางเจก็ซื้อให้ใช่ไหมเจก็ซื้อให้แล้วแบบซื้อให้ซื้ออะไรแล้วก็เอาไปให้ใช่ไหมเอาไปให้ แล้วทีนี้แบบ เราก็หมอลำงานคอนเสิร์ตก็เลิกนะคะคอนเสิร์ตพอคอนเสิร์ตเลิกปุ๊บเจก็แบบโทรหาว่าอยู่ไหนโทรหาว่าอยู่ไหนก็แบบมันก็ไม่บอกใช่ไหมว่าอยู่ไหนแล้วแบบในความรู้สึกเราที่แบบเราหลักเราชอบไอ้ไม่ใช่หลักเราแบบเราปลื้มเรียกแค่ปลื้มก็พอมันไม่ใช่คำว่ารักนะคะเราก็ปลื้มแบบ ปลื้มเนาะเราก็โทรถามว่าอยู่ไหนเนาะก็คือ คอนเสิร์ตมันเลิกแล้วมันจะกลับนะคะซึ่งในตอนนั้นในตอนที่เจโทรหาเจก็เห็นแต่เจโทรหาแล้วเจก็เดินตามหลังไปนะคะเดินตามหลังไปมัน โอ้ยไม่อยากเล่าเลยอะแต่ เล่ามาขนาดนี้มันก็ต้องเล่าปะวะแล้วทีนี้ก็แบบ เดินตามหลังไปนางก็แบบนางก็ควงผู้หญิงไว้ควงผู้หญิงซึ่งคนนั้นนะเป็น รุ่นพี่ปีหนึ่งที่แบบเราก็เคยสนิทกันเนาะแล้วทีนี้เจก็ตามหลังไปทีนี้ชีก็ลงบันไดไปอ้าวอีดอกพอดีไปกับพี่ค่ะไปกับรุ่นพี่ที่เป็นเพื่อนกันนะแล้วทีนี้ก็ไปก็แบบ ก็เจก็แบบในความรู้สึกนั้นกระเทยโมโหค่ะแบบ อะไรที่แบบเป็นไฟเป็นหีเป็นไตอะไรแบบมันรวมที่ตัวเจด้าใช่ไหมแล้วแบบโอ้ยโมโหมากโมโหมากแบบผู้ชายเทผู้ชายหักหลังแล้วดูดิลองคิดดูดิกระเทยเห็นผู้หญิงกับผู้ชายที่แบบคนที่เราชอบแล้วแบบ มันโกหกเราอะลองไม่เล่าต่อไปละก็คือจบแค่นี้ละกันแล้วมันจะเป็นยังไงไม่อยากเล่าแล้วก็ โอ้ย แค่นั้นนั่นแหละ โอ้ยไม่อยากเล่าแต่ก็ไม่ต้องเล่าแล้วแหละ ก็ มันเป็นประสบการณ์ที่แบบเจด้า ไม่อยากลืมอยากลืมแต่ก็ลืมไม่ได้นะอยากลืมแต่ลืมไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะ ซึ่ง ถ้าคิดย้อนไปกูไปชอบมันทำไมวะกูไปแอบชอบมันทำไมวะ ซึ่งหลังจากนั้นมานะคะทำให้เจด้าคิดว่า ไม่มีความรักจะดีกว่าไหม ไม่มีจะดีกว่าไม่มีจะดีกว่ามีนะคะเจด้าคิดว่าอย่างนี้นะคะโอเคปะ เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้นะคะก็ไม่มีดีกว่าโอเคปะ เนาะ โอเคก็ฝากประสบการณ์เรื่องเล่านะคะไว้เพียงเท่านี้ก็หวังว่ามันคงจะทำให้เพื่อนๆฟินไปกับเรื่องเล่าของเจด้านะคะโอเคปะโอเคปะ เข้าหัวเนาะแก